สวัสดีค่ะกราบสวัสดีนะคะพี่ๆ FC ทุกท่านเลยวันนี้พบกันนะคะกับพระบ้านพระเหมาราคาเริ่มหลักร้อยนะคะเหมือนเดิมค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเดิมปลายทางนะคะไม่พร้อมรับขอร้องมากๆอย่าสั่งปิดนะคะ แอดไลน์หรือโทรที่เบอร์ 0954146440 0954146440 หรือ 0636049715 นะคะ 0636049715 จะมี2ช่องทางการติดต่อนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะอีกช่องทางหนึ่งนะคะทาง Facebook นะคะชื่อว่าแบ่งปันพระแท้พระใหม่ยอดนิยมนะคะช่องนั้นจะเป็นพระเกจิยุคปัจจุบันนะคะ ที่กำลังมาแรงนะคะมีฝากติดตามด้วยนะคะ อ่ะเริ่มจากองค์แรกกันเลยนะคะได้มาหลากหลายที่หลากหลายราคาเพราะฉะนั้นแล้วตัดสินใจดีๆก่อนปิดนะคะ ไม่มีใครดูเป็นดูเก่งทุกสายเพราะฉะนั้นนะคะให้แอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะเดี๋ยวปรับแสงก่อน แป๊บนึง โอเค เริ่มจากองค์แรกกันเลยนะคะ องค์นี้เก่ามากๆนะคะ สมเด็จวัดเกตชัยโยค่ะ ลงกรุบางขุนพรหมนะคะสมเด็จวัดเกตชัยโยลงกรุบางขุนพรหม องค์นี้เก่ามาก เนี่ยขอบนะคะ ด้านหลัง องค์นี้เก่ามากๆเลยนะคะ วันนี้มาช้านิดนึงนะคะ องค์นี้นะคะสมเด็จวัดเกตชัยโยโรงกุบางขุนพรหมนะคะราคาโอน950บาทนะคะโอน950ไปทาง 1,000 บาท โอน950ค่ะไปทาง 1,000 บาทนะคะ พยายามหาข้อมูลให้ ทุกรายการเลยนะคะพยายามหาข้อมูลให้สุดๆเลย บางรายการก็มีข้อมูลให้นะคะบางรายการก็ไม่มีข้อมูลให้ค่ะ องค์นี้นะคะสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะเนี่ยค่ะเก่ามากๆเลย ฟังคลิปให้จบนะคะฟังคลิปให้จบ ขอร้องมากๆฟังคลิปให้จบให้หลงหน่อยนะ ขอบนะคะ ด้านหลัง หมายเลข2นะคะ แจ้งเป็นหมายเลขก็ได้นะคะ เพื่อป้องกันความผิดพลาดนะคะ องค์นี้หมายเลข2นะคะ ราคาโอน950 บาท โอน950จากปลายทาง 1,000 บาทนะคะ โอน950ไปทาง 1,000 นะคะ ต่อมาหมายเลข3นะคะ หมายเลข3องค์นี้นะคะ หมายเลข3สมเด็จวัดระฆังนะคะ พิมพ์เจดี นะคะสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีนะคะ เก่ามากๆนะคะ ขอบนะคะ ด้านหลังนะ องค์นี้นะคะ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีราคาโอน790นะคะ โอน790ปลายทาง850จ้ะ โอน790นะคะ ปลายทาง850 บาทนะคะ หมายเลข3ต่อมาหมายเลข4นะ หมายเลข4เลี่ยมกันน้ำแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ องค์นี้นะคะ หมายเลข4เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ พิมพ์ใหญ่ สมเด็จวัดระฆังนะคะ พิมพ์ใหญ่นะ เนี่ย องค์นี้นะคะ สมเด็จวัดระฆังค่ะ พิมพ์ใหญ่ ราคาโอน590จ้า โอน590นะคะ ปลายทาง650โอน590ปลายทาง650โอน590ไปทาง650ถูกแล้ว ต่อมานะคะพระปิลัน เนี่ยองค์นี้พระปิลันนะคะ เก่าๆเลย สวยด้วยนะคะ องค์นี้ ฝากกดแชร์ให้หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยขอคอมเมนต์ขอหัวใจคนละ1ดวงก็ได้นะคะ องค์นี้นะคะ ราคาโอนนะคะ ราคาโอนหมายเลข5ราคาโอน590ค่ะ โอน590นะคะ ไปทาง650นะคะ ต่อมาหมายเลข6หมายเลข6เล็กมากนะคะ พระรอดนะคะพระรอด เล็กมากๆนี่ค่ะพระรอดนะคะ กรุวัด หัวข่วง เนี่ยจังหวัดเชียงใหม่นะคะ องค์นี้เจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้ เก่ามากด้านหลัง องค์นี้พระรอดนะคะ ราคาโอน950จ้ะ โอน950นะคะ ปลายทาง 1,000 บาทนะคะ ต่อมาหมายเลขที่7ต่อเลยนะ หมายเลข7นะคะ สมเด็จวัดเกศไชโยนะคะ ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ความชอบแตกต่างกัน ขอบนะคะ ด้านหลัง องค์นี้นะคะ สมเด็จวัดเกศไชโย ราคาโอน590จ้ะ โอน590นะคะ ปลายทาง750นะ โอน950นะคะ ปลายทาง700ปลายทาง650โอน590ปลายทาง650นะ ต่อมานะคะ หมายเลข8ต่อเลย ค่ะ10 ทัศนะคะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ องค์นี้นะคะแท้ทันนะคะ เจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้พ.ศ. 2512นะหลวงพ่อเงิน องค์นี้นะคะ ราคาโอน นะคะ950 บาทนะ โอน950ค่ะ ปลายทาง 1,000 บาท หมายเลข9ต่อเลย เนี่ย10 ทัศนะคะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมวัดดอนยายหอม องค์นี้พิมพ์เล็กนะคะ องค์นี้พิมพ์เล็กนะคะ เจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้นะคะ ขอบ ด้านหลัง องค์หมายเลข8เมแจ้งราคาผิดนะ หมายเลข8 1,300โอน1,300ไปทาง1,400นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ หมายเลข8โอน1,300ไปทาง1,400นะคะ หมายเลข9โอน950นะ โอน950ไปทาง 1,000 บาทนะคะ โอน950ไปทาง 1,000 บาทนะ ต่อมาค่ะหมายเลขที่10นะคะ หลวงพ่อเขียนนะคะ หลวงพ่อเขียนมีประสบการณ์เยอะมากนะคะ หลวงพ่อเขียน ขอบ องค์นี้นะคะ เจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้นะคะ หลวงพ่อเขียน องค์นี้นะคะ ราคาโอน หลวงพ่อเขียนนะคะ หลวงพ่อเขียนราคาโอน590โอน590ไปทาง650นะคะ ต่อมานะคะ หมายเลข11ต่อเลย หมายเลข11เป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อเก่าไม่ทราบที่เลย เนี่ยเก่ามาก ไม่ทราบที่นะคะ เป็นเหรียญหล่อเก่า องค์นี้ราคาโอน590ไปทาง650จ้ะ ราคาโอนนะคะ590 บาทไปทาง650นะคะ หมายเลข11ต่อมาหมายเลข12หลวงพ่อชานะคะ หลวงปู่ชา หลวงปู่สวน วัดนาอุดมนะคะ ปลุกเสกปี15ค่ะ เจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้นะคะ ขอบ ด้านหลัง องค์นี้นะคะโอน850ไปทาง600โอน850ไปทาง900โอน890ไปทาง โอน850ไปทาง900นะคะ ต่อมา หมายเลข13นะคะองค์นี้นะคะ เจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้นะคะ ด้านหน้าฝังตะกรุดทองคำ1ดอก ด้านหลัง ครูบาเจ้าเกษมเขมวิโกนะคะ องค์นี้ราคาโอนนะ แท้ทันด้วยนะคะปี35ราคาโอน850ไปทาง900นะคะ ตะกรุดทองคำแท้นะคะโอน890ไปทาง900บาทนะต่อมาหมายเลข14ต่อเลยองค์นี้เลี่ยมกันน้ำแล้ว หมายเลข14นะคะกระไหลทองเดิมๆเลยปี16นะคะ พิมพ์ใหญ่ด้วยนะคะ เกจิชื่อดังร่วมปลุกเสกนะคะองค์นี้ราคาโอน เนี่ยกระไหลทองเดิมๆเลยนะ ต่อมาหมายเลข15ค่ะ หมายเลข15นะคะสมเด็จหลวงพ่อกวยค่ะปี15นะคะ เนื้อผงน้ำมันนะคะ เนี่ยปี15เนื้อผงน้ำมันนะคะสมเด็จหลวงพ่อกวย ด้านหลัง นะคะเป็นพระศิวลี องค์นี้ราคาโอน450บาทนะคะโอน450ค่ะไปทาง500บาทนะคะ ต่อมาหมายเลข16นะ หมายเลข16นะคะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อแช่มนะคะ เนี่ย หลวงพ่อเขียววัดทรงมนนะคะปลุกเสก องค์นี้นะคะเจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้เก่ามากๆเนี่ยค่ะ ขอบ ด้านหลังนะ อย่าลืมนะคะถ้าภาพไม่ชัดเจนให้แอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ องค์นี้ราคาโอน650จ้ะ โอน650นะคะไปทาง700บาทนะคะโอน650ไปทาง700ต่อมานะคะ องค์นี้นะพระกิ่งเก่านะคะ นะคะเก่ามากๆเลย องค์นี้พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะ ราคาโอน350จ้ะ โอน350ค่ะ ไปทาง400หลวงพ่ออีนะคะ หลวงพ่ออี วัดสัตหีบ ขอบนะคะ ด้านหลัง พ.ศ. 2504นะคะ องค์นี้ราคาโอน490จ้ะ โอน490นะคะ ไปทาง500ต่อมาหมายเลข19องค์นี้นะคะ ชินราชเก่านะคะ ไม่ทราบที่เลย แต่ว่าเก่ามากๆนะคะ ด้านหลัง องค์นี้นะคะ ราคาโอนนะคะ450นะ ไปทาง500บาท ชินราชเก่าไม่ทราบที่นะ ต่อมาหมายเลข20องค์นี้นะคะ เจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้นะคะ สุจินโนนะคะ หลวงปู่แหวน หลวงปู่แหวนนะคะ ขอบหลวงปู่แหวนราคาโอนนะ หมายเลข20นะคะ ราคาโอน350ค่ะ ไปทาง400บาทนะ1 กรกฎาคม 2520นะคะ โอน390ค่ะ ไปทาง400โอน350ไปทาง400นะคะ ต่อมา หมายเลข21องค์นี้เก่ามากนะคะ พระร่วงนะคะ พระร่วงรางปืนเก่าๆเลยนะคะ มีความเก่ามาก พยายามส่องให้แบบ ทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ด้านหลัง องค์นี้ราคาโอนนะ390พระร่วงรางปืนนะคะโอน390ค่ะไปทาง450นะคะหมายเลข21ต่อมาหมายเลข22เลี่ยมโบราณมาเลยนะคะหมายเลข22แทบมองไม่เห็นเลยเลี่ยมเก่ามากเนี่ยค่ะ ต้องขอภาพมีแล้วแหละนะ องค์นี้นะคะเป็นนางพญา รุ่นจงอางศึกนะคะเลี่ยมโบราณเลยนะเจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้นะคะ รายการไหนที่เมย์แจ้งว่าเจ้าของเดิมรับประกันแท้ให้หรือแท้ทัน นะคะ คือเมย์เป็นตัวกลางให้เป็นศูนย์กลางให้เมย์ก็รับประกันต่อให้อีกทีนะคะ องค์นี้นะคะราคาโอนนะ ราคาโอนนะคะ490นะเลี่ยมโบราณเลยโอน490นะคะไปทาง550นะคะต่อมาค่ะ องค์นี้นะคะสมเด็จ มีความเก่ามากเนี่ยค่ะ ด้านหลังนะ สมเด็จองค์นี้ราคาโอน450นะคะ โอน450ค่ะปลายทาง500บาทนะคะ โอน450ค่ะปลายทาง500ต่อมาหมายเลข24หมายเลข24นะคะ เนี่ยค่ะหมายเลข24เป็นตะกรุดนะคะหลวงพ่อทบค่ะตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะ เนี่ยค่ะเจ้าของเดิมบูชามาจากวัดนะคะ เก่ามาก ตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะ เมย์แบบว่า เห็นพอเห็นตะกรุดแล้วแบบ คิดว่าแบบกว่าจะถักได้ขนาดนี้เนาะนะคะ ต้องมีความเพียรมากๆกว่าจะถักเสร็จแต่ละดอกด้วยนะเพราะว่าไปเห็นแบบว่าพระอาจารย์นะคะที่เมย์เคารพเนี่ยนะคะ นะ กำลังแบบว่าถักตะกรุดกว่าจะถักได้นะแต่ละดอกไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะเมย์ก็เลยมาเห็นยิ่งเห็นตะกรุดดอกนี้นี่แบบว่าใหญ่ แล้วก็ถักแบบละเอียดเลยเนี่ยแบบว่าสวยงามมากกว่าจะถักได้แต่ละดอกต้องใช้ความเพียรมากๆนะคะ อ่ะตะกรุดนะหมายเลข24นะคะราคาโอนนะคะ 1,500 โอน 1,500 นะคะไปทาง 1,600 นะคะเจ้าของเดิมบูชามาจากวัดเลยนะคะ ค่ะ ทั้งหมดวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ มีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ทุกๆช่องทางเลยนะคะ ที่เมย์แจ้งไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ